เอ็งอาจจะโดนของ อาการของเอ็งมันยังไงมันปวดหัวแต่กินยาก็ไม่หาย
ไม่หายครับนอนก็ไม่หายครับ
นอนก็ไม่หาย ยืนหายไหม สังหรณ์เหลือเกินไอ้หนุ่มถ้าสังหรณ์เหลือเกินว่าเอ็งอาจจะโดนของเพราะว่าเอ็งพบเจอผู้คนมากมายอาจจะมีบางคนเขาอิจฉาริษยาทำของใส่เอ็ง
ครับ
แล้วช่วงนี้เอ็งเล่นละครเกี่ยวกับพวกอาคมด้วยมันอาจจะเข้าตัว เดี๋ยวข้าจะดูให้เดี๋ยวข้าหยิบไข่ก่อน แล้วจะมาชี้มาทางนี้ ว่าทั้งเองและข้าเราก็มีไข่ แต่ไข่ที่ข้าหมายถึงนี่เป็นไข่อาคม เอาละ ข้าหยิบไข่ก่อน โอ้ตายแล้วนี่สัมภเวสี เองต้องทำบุญหนักเลยแล้วเนี่ย นี่ ไข่เนี่ย มันก็เป็นไข่ธรรมดาทั่วไป
ครับ
แต่ข้าจะใช้อาคมของข้าเนี่ย เอาของที่มันเข้าตัวเองออกมา ยื่นหน้ามาสิ รอนะเนี่ย ข้าว่าข้าได้สาเหตุที่เองปวดหัวไม่มีปวดหัวเรื้อรังแล้วล่ะ ตอกไข่มาดูแล้วเองจะเห็นความจริง ดู เองดูของที่อยู่ในไข่ซะก่อน มีตะปงมีตะปูมีเส้นขนอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย นี่แหละอาการเองดีขึ้นเลยใช่ไหม เดี๋ยวข้าขอไข่ไปเก็บก่อนเดี๋ยวคนจะเห็นว่าเจาะรูเข้าไปทางไหน ลูกศิษย์เอาไป ทีนี้ จากญาณกระแสจิตที่ข้าพิสูจน์ได้เนี่ยเพราะว่าเองก็เป็นคนมีของเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเองเป็นหมอผีดูบ้าง
หมดกันชุดพระเอก
อาจารย์สวมยาปุ๊บนะเล่นใหญ่เลย